สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเชอรี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูนะคะเป็นตัว Suzuki Ciaz นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ได้สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพรถสวยงามนะคะ ประวัติศูนย์แน่นอนนะคะ แถมเลขไมล์ยังเพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ราคาผ่อนสบายมากเลยนะคะ แล้วก็เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมในของออปชันด้านหน้ากันค่ะ ออปชันด้านหน้านะคะจะได้ไฟหน้านะคะแบบโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ไฟหน้านะคะยังสวยใสเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีคราบเหลืองไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะจะได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ขอบสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มีโลโก้สีโครเมียมให้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันค่ะ ในส่วนของตัวล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะขอบ สิบห้า นะคะ ปี ยี่สิบสอง นะคะ ปีใหม่แล้วก็ปีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็สภาพยางนะคะ สภาพสวยงามนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ยางลึกยางสวยยางเต็มแน่นอนนะคะ แล้วก็เนื้อแม็กนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะคะ สภาพสวยงามมากๆเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นอยู่ข้างแก้มนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ สภาพสวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในนะคะจะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เบาะนะคะจะได้เป็นเบาะผ้าที่รับสรีระได้ดีมากนะคะ เบาะนะคะยังฟูยังยังนุ่มฟูอยู่เลยนะคะ แล้วก็เบาะนะคะไม่มีรอยแตกขาดไม่มีรูใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพเบาะสวยงามนะคะ เหมือนสภาพป้ายแดงเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ สภาพใหม่เลยนะคะ เหมือนออกจากโรงงานมาเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะ สภาพสวยงามนะคะ ในส่วนของอ่าหน้าจอนะคะจะได้เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ ระบบสัมผัสนะคะ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือว่าฟังเพลงผ่านบลูทูธได้เลยนะคะ แล้วก็แอร์นะคะสามารถปรับได้ถึงสี่ระดับเลยค่ะ อยากจะบอกว่าแอร์เย็นๆฉ่ำๆแน่นอนนะคะ แล้วก็เกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์แบบออโต้เลยนะคะ แล้วก็เนื้อเกียร์นะคะก็คือว่ายังสวยอยู่เลยนะคะ สวยเนียนนะคะ ไม่มีรอยร่องรอยใดทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ สามารถวางของได้ค่ะ ได้เล็กๆน้อยๆได้เลยนะคะ สภาพสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเกียร์ส่วนพวงมาลัยนะคะ จะได้พวงมาลัยแบบสามก้านเลยนะคะ สภาพเนื้อพวงมาลัยนะคะ สวยเนียนแล้วก็มีโลโก้สวยๆแบบนี้ให้ด้วยเลยนะคะ สภาพสวยงามนะคะ ภายในนะคะบอดี้กว้างๆนะคะ แล้วก็ภายในสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาสตาร์ทรถให้ดูเลยนะคะ ว่าหลักไมล์เนี่ยหลักหมื่นเนี่ยประมาณเท่าไหร่ค่ะ ไมล์เพียง สามหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเลยนะคะ ไมล์น้อยมากเลยนะคะ ไมล์เพียงหลักหมื่นจริงๆนะคะ แล้วก็รถสภาพสวยป้ายแดงเลยจริงๆ เหมือนกับว่าเราถอยป้ายแดงมาเลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของ ห้องผู้โดยสารกันค่ะ ค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ บอดี้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เบาะก็ได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เบาะนะคะนุ่มฟูมากเลยนะคะ สามารถรับสรีระของเราได้ดีนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ สามารถเอาลงมาแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำหรือวางของสัมภาระใดๆทั้งสิ้นก็คือเล็กๆน้อยๆได้เลยนะคะ สภาพนะคะ บอดี้กว้างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ภายในนะคะสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ได้เบาะฟูๆเนาะ แล้วก็เบาะนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมาก แล้วก็สภาพเบาะนะคะ ไม่มีรอยแตกขาดใดทั้งสิ้นเลยนะคะ หากใครสนใจนะคะ ทักมาหาเซลเชอรี่ได้เลย และผ่อนเพียงสบายๆเท่านั้น เพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ แล้วก็เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท้ายรถกันค่ะ ค่ะ สภาพด้านท้ายรถนะคะ สวยงามนะคะ ไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยบุบใดทั้งสิ้นเลยเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะจะได้เป็นไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีขุ่น ไม่มีคราบเหลือง ไม่มีรอยแตกใดทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ มีกล้องหลังแล้วก็มีสีสวยงามนะคะ แล้วก็บริษัทเรานะคะ คัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในนะสภาพนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ส่วนตัวคานนะคะ แล้วก็คานเนี่ยสภาพสวยงามนะคะ ไม่มีรอยชนบุบ แล้วก็ไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำใดทั้งสิ้นนะคะ สภาพคานนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ ส่วนเม็ดอาร์ตนะคะยังอยู่ครบนะคะ เม็ดสวยๆงามเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวน็อตนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ตัวน็อตยังอยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีไม่มีการถอดน็อตถอดน็อตหรือว่าแกะน็อตออกมาเลยนะคะ ตัวน็อตยังอยู่เดิมๆเลยนะคะ แท้จากโรงงานนะคะ สภาพภายในสวยงามมากเลย ในส่วนของด้านล่างนะคะจะได้ อ่าคันนี้นะคะไม่มีอะไรแถมมานะคะ แต่ว่าจะได้เป็นแม่แรงนะคะ แถมมาให้นะคะ แล้วก็สภาพผิวด้านหลังนะคะ เนียนมากเลยนะคะ แล้วก็สวยงามนะคะ ไม่มีรอยชน ไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน ไม่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ มีซีลทางมะพร้าวนะคะ ยังเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ ค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะจะได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สภาพภายในเครื่องยนต์นะคะ สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ตัวเม็ดน็อตนะคะยังอยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยขยับเขยื้อนเลยจริงๆนะคะ เม็ดนะคะยังเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เม็ดสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่เคยขยับเขยื้อนกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนตัวสติกเกอร์นะคะ ก็ไม่เคยแงะไม่เคยแกะเช่นกัน เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็สภาพนะคะตัวสติกเกอร์ค่ะ ยังเรียบเนียนทุกแผ่นเลยนะคะ ภายภายในเนี่ยสะอาดสะอ้านมากเลยพร้อมใช้งานเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่มีร่องรอยการชนนะคะ หรือชนหนักพลิกคว่ำเลยกันเลยทีเดียวนะคะ สภาพสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์นะคะ หนึ่งจุดสอง พัน หนึ่งจุดสอง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ พร้อมใช้งานมากเลยจริงๆนะคะ หากใครนะคะสนใจนะคะ รุ่นนี้นะคะ Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาตั้งขายนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ราคาผ่อนสบายๆนะคะ เพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นสามหมื่นเจ็ดพันโลนะคะ อย่างที่เชอรี่ให้ดูกันไปนะคะ หากใครสนใจนะคะ ทักมาหาด่วนๆเลย หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สอง แปด สอง นะคะ หรือว่าแอดไลน์ตามด้านล่างนี้เลยนะ ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ